หอมกว่าตัวนี้
จะกินกี่อัน
เออก็อังก็ถ้าอยากลองเบิ่งเพิ่นว่ามันหอมเลยลองเบิ่งเฮ็ดไป
เป็นหมกอะไร
จานกับช้อนเหรอคะ
ข้าวกับยาโอ้กินข้าวแล้วก็กินยา
เบียร์ด้วยนี่ป้าเบียร์ด้วยกดภาษากันเฮียน
โอ้ยเฮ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 ้ยมีสัตว์ไทยนี่
โซฟาอยู่มาเป็นเทพกี่อ้อย
โซฟาไม่แทบไม่กล้าบ้าน
เอาก็ไม่ยังได้
เออเจ้ามันดักตะกอเอาโกนอัน
นี่ตะก ไม่ไม่ไม่ต้องใส่
ผมที่บ้านได้ตานี่
พวกพี่รัฐมาซื้อหรือยังปู
ซื้อแล้ว
เราจะไปตำให้กิน
น่ะน่าเอาหอมบอกอ่อนบ่อย่าเคลียน
บอกเขาสิหนูจะไปตำให้
เออ
พวกที่สอง
นอนมั้ง
ไอ้เฮ้
บอกห้องบอกอันนี้อันโยเพนตอน
จริงๆยายสุรินทร์มันจานซีปลักตึกไตรอย่างกันซะ
เอาเป็นหยัง
นี่เกี่ยวเนาะ
เอาเจ้าล่ะเจ้าตาซิน
เอานี่ไงแก้วเรา
เอาก็คืนนอนแต่
เอาเลยกินของเบิร์ดเลย
ไม่มีเส้นไปวันนั้นอีกแล้วส้มตำ
โอ้มันเป็นอันนั้นดีกว่าแล้วก็หมุนยังไงกัน ที่มันดังติ้งตีดีดีดี
ตอนเย็นมากินไส้ทอดพี่เย็น
โอเค
ซื้อบ้านแล้วนะ
ไปซื้อตอนเย็นมันตลาดนัด
นี่หลับ
เอาตอน
แล้วเจอทำไมมันไม่กิน
นี่ไง
โจน่าจะสิ
มันก็ไม่เป็น
บอก
เจ้าเป็นสมแคบ
ก็ไม่เอาแคบหมูไปกินเนาะแคบหมูเขาอร่อยเนาะ
วันนี้เผ็ดกว่าวันนั้นอีกใส่พริกสดเนาะวันนั้น
พริกสดพริกผง
ด้วยพริกพงเตี้ยนด้วยหายยก
มันรวมเต้
นี่ดำดงดำดงพี่ไบร์ทเนี่ย
จริงๆสักล่าแหละ
นี่มันเป็นดำดงพี่ไบร์ทนะ เรียกไบร์ทที่
เออเจ็บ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 แบบอะไรมา
ไปยืดผมเลย
ทำไมหนูสวยจังเลย
ตอน
กล้องอะแม่ทำไมหนูสวยจัง
เรียกพี่ไบร์ทก่อน
พี่บายบายพี่บายบาย
แต่อยู่นั่นมันก็ถูกกว่าแต่เขาหา ประตูไม่ได้
ก็นานไง
โอ้บอนวิอยู่ตตุกนูเวียมันก็เวียร์ เจ้าเจ้าเอาอาคิงมันเกิดเจ้า
เก็บ นี่ถ้าเขาอีกทีเงินอยู่
ต้องหาเหมือนกัน
มีกระรั่วอ้อยเวียบอ่ะ
เดี๋ยวบอกหัวมันเท่าไหร่ยืดนั่นเขาบอกว่า2,500
ไม่ยืดแต่แบบผม
ไม่มีเวลาเลย
ยืดนั่นเขาบอกว่า2,500
ทำงานทุกวัน
เก็บ1,500
จะนัดเจออีโยตั้งแต่วันแรกจนกลับยังไม่ได้เจอกันเลย
คนไปถึงโน้นน่าจะทำเนาะ
ไม่มีเวลาเลย
เดี๋ยวจะไปดูติงในเป็นไทยว่า เรานัดไปฝากก่อน
อีห่าตะรั่วเฮ้ย
เออพี่พาไปยืดยัง
แต่ อีนัดโอ้ยตัวเธอทำไมโอ้ยอีหิงตัวเธอทำไมตัวเธอทำไมไม่เจียบ้าได้เวียบในเฮยยืดเฮยก็ค่อยที่ยืด
ยืดแค่นั้น พอจับได้
มันเค็ม
ติด
ตัวเธอทำไมตัวเธอได้แดดเลย
แล้วใช่ไหม
มันจะช็อตอีกมันจะช็อ
ก็ได้แดด
เออชอบจังเด้
ตกว่าเดิม
ร้านตรงไหนคะ
ดูแม่ทำได้ไม่ถึงอาทิตย์เลย
อ๋อ
ยืดแก
ไอ้กินทำได้ไม่ถึงอาทิตย์เลย
จะปิดปีหน้าก็ไปหาหลานใหม่หาเก็บเงิน
กรุงเทพหนูแค่1,200เอง มันไม่มีเวลา
เขาแม่ 800เอง
ก็กลับมือตลอด
กับตีมือนั่น ว่าเที่ยวเดียวมือถึงกลับ ไปมาไปมาสามเที่ยว
มือเอาอีนางไปอีใบเอาไปใบกับเอื้อย
สามบอล เออ
พอเพิ่นว่าแม่เออเพิ่นโทรมาหาแม่ โทรหาแม่ฝนหน่อย
มาเป็นใจกลางไกลแล้ว
จูดแต่จูดไอ้เบือดติด
ตัวไหน
เดี๋ยวให้มันมาก่อนแม่เออเอาเลยเอามันได้เลย
ตัวดำนั่นเหรอ นี่เหรอ
ฝนกิตีไก่แล้ววิ่งเข้าบ้าน ขี่ใส่เต็ม
ก็ไม่ล็อกบ้าน จับเลย
จับจังสั้นแหละเมื่อจับบ่ได้
มันบินไป ทั่ว
บินไปแล้วก็บินมา
ขี้ใส่
ขี่แตกเต็ม
ขี้
ยี่ยี่ยี่ เล่นอะไรอย่างนั้นยี่ เล่นเจ้าเลย ฮัลโหลฮัลโหล
ยายสรินจับยิงเรียดทันปีใหม่ไหมวะ
มันจำพ่อได้ในโทรศัพท์มันลูกมันไม่งอแง
จับวันไหน
บ่ฮู้
แต่ผุนก็มีแต่
มันทันไหมเยอ้วนเขาจะจับให้แม่เองไม่ใช่เหรอ
ว่าสิไป ว่าจะไปเก็บหน่วยอย่างนะ
ได้ไหมเยอ้วน
ที่มันจะเอามาตำอ่ะ
เรือ
แม่น ก็มันแกลนทิมไปแล้วนะ ถ้ามี
มาเอาต้นมาให้แม่
ก็มีอยู่บ้านไม่เพ่ม
วันนั้นกินจะถึงอร่อยมากว่ะ
ยังมียังว่าอีหนูเหมือนทรงผมเหมือนแต่ไทยกับหน้าผากมัน
ไม่แย่งกันเนาะวันนี้ไม่มันไม่มี
เฮ้ยใครอยาก
นั่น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 
น้ำพริก วันนี้นะ
เห็นไหมเขาบอกแล้วเห็นไหม
เมื่อวานกินไก่นั้นอร่อยจน
พริกอะไรคะ
สาวขนมจีน
สาวขนมจีน
ใส่หลุดก็เตอเออน้ำพริกมีตัว
เล่นเล่น พี่ดำดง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 
ปลาร้า ซื้อมาโลนึงหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว เมื่อคืนยังเหลืออยู่ในนอกมีป่ายิงสาวมือวานเนาะเหลืออยู่ยังต้มน้ำปลาแดกเนาะเอาแต่ตอนน้ำมันอยู่ใส่แคทบอกละเงี้ย
แล้วมันหายไปไหนล่ะ
พี่ดำดงพี่ดำดงพี่ดำดง
อีแคทเวลมาบอกตาละเงี้ย โอ้ยอีฝน
หันแล้ว
มันก็ตำอยู่นู่นก็ได้แหละเว้ย
เด้งฮะบอกเจ๊ฝนก็บ้านอยู่ตัวกิซีเนาะ
เออ ก็ยังมาหอบตำอยู่นี่เอาไปนู่นกูก็ยอมมึงเหมือนกันแหละ
เออเตี้ยไอ้ก็สั่นลือสเล็งบกไอ้ปกปกวิโยกะละมังเป่า
หนูเห็นบอกหนูไปเม้นเกิน ตำแล้วก็หอบไปฝุ่น
โอ้บางคนนะ
หนูรู้เลยว่าตำที่ไหน เบาเยอะดิหนู
เนาะ อันนี้เครื่องตรงเนาะ
มึงว่าเกิน มันก็ใหญ่อีฝนมาอยู่นี่ อยากกินแต่บ่ลงทุนเลย
เอาบอกตะปี ไงยิงจริงน้องเฮ้ยน้องมีบะ เมย์ก็ไอ้บอกตะโอยเนาะ
อืม
พี่เบนซ์
ครับ
เดี๋ยวถุงให้หนูมันจะแสบกระปุกเลี่ยนไพ่
โอ้ กระดาษทิชชู่นะกระดาษแต่งเคยแบบเอง
อืมเนาะอันนี้กินกับส้มตำอร่อยนะเพิ่งจะได้กิน
ยายพรมาส้มตะติดต่อ
ไม่ลวกเลย
ไอ้ ไอ้ติง
อันนี้ยิงสงอยิงอ่างตันมีบะ
ไอ้ติงมองไงเนาะน้องไหนไอ้สงอเนาะ น้องที่บ้านซีกี่ดับจัด ไอ้กำเด้งแต่ไม่แบ่งใครปรับไงตลาดนัดไงเนาะ
น่าเออหิมซื้อมานะเอาสวยอยู่
เขาพี่สาว
ตบเบยั่ว
มันตุ้มมี่ ไอ้แมวตัวลงเข้า
ไปไหน
ยังเลยกีตากินนำกระเตาพี่ดำดงเลยพี่ดำดง
วิปเอ็มเนาะ
มันกินข้าวกับส้มตำ
กินไม่โต
แล้วมือจะ
สองรอบแล้ว
น่าอร่อย
อร่อย
อ๋ออยากกิน
เห็นได้ยินเขาบอกอร่อยนี่เพิ่งเคยได้กินเพิ่งกินได้นี่เพิ่งเคยกินครั้งแรกเลยนี่
หอมกว่าตัวนี้
ไปกินกี่อัน
เออก็อังก็ถ้าอยากลองเบิ่งเพิ่นว่ามันหอมเลยลองเบิ่งเฮ็ดไปทุกที
มันไม่เป็นหมกอะไร
อุ้ยอันนี้มันกำลังอร่อยเนาะมัน
มัน
กรุบกรุบ
ดื่ม
ไม่ลองอังอันนี้ดูอ่ะ
เขาจ้าง
เป็นจังหวะปะ
ใช่ เห็นที่ว่าเขาไอ้
จะได้ส่งมาโจ
คุณหมอ
เอาให้กรอบเข้าปากไปเลยนะ
เบ่งเลเตอร์
มันกรอบกินหมดแบนหนึ่งเลยนู้น
ที่เด็กที่
กระดกเลยอ่ะ
ดูเอ้ยหอม
มันเป็นแบบ
บ้าบ่
หืม
รีบกินอ่ะมันรีบกินเกินอ่ะคราวนี้มันก็เลยไป
ลงเอง
ดูเอ้ยเคย
เป็นพิษ
ลงเอง
ประกาศเอ้ยเบง
มันอึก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 อะไร
ใส่สืบ
ใช้ซื้อเองจบ
ลงเองจ้ะ
ก็มันเด้งแต่ในที่เนี่ยเองจำที่จอดสั้นกันนี่
แล้วมันก็เป็นเสาหลักของครอบครัวเลยนะ
อืมอยู่มันอยู่กับยายเนาะ
เออบาย
บ่ไปนะยาย
เอ้ย
มาหาเบิ่งแม่งที่โกงครับมีบ่ครับ
อ๋อ
โอ้ยเขาบ่ทันจับ
เขาบ่ท่านจับกัน
ลองทาอีก
บ้านก็เด้
เขาเบิด
เขามีเรือ
เขาเบอร์ไปไหน
โต
ขอเบอร์หน่อยเดี๋ยวบอลโลจักบาท
ไอ้ นอกสด105ครับ
นอกสด
นอกสดแล้วถ้าจับต้มคัดล่ะ
ต้มคัด ต้มคัด106ครับ
106
สิจับอยู่แต่ว่ามันบ่ทันแก่ดีขอเบอร์ไว้แน่เดี๋ยวบ่จ้ะ
อยู่พนมไทยนี่เอง
อ๋อเพื่อ
นั่นแหละขอเบอร์ไว้เวลาจับก็สิได้โทรหา
ก็ขอเบอร์ไว้เวลาจับก็โทรหาให้มาเอาแต่เบอร์ไว้เพราะว่าเขายังไม่ได้จับกันพุ่นเลยหลังปีใหม่พุ่นเลย
มันยังบ่แก่จ้ะมันกำลังออกปีก
มัน ออกปีกอยู่กำลังออกไปเบิ่งแต่นั่นกำลังออก
เลี้ยงกำลังเลี้ยง
หลังปีใหม่
จ้ะ
นอกสดแบบไหนไม่ต้องต้ม
เอาใส่น้ำแข็งไม่ต้องต้ม
บะสงอนะดะน้ำแข็งเลยนะ
เอาเหรอเขาก็ซื้อแบบนั้นด้วย
อืม
แต่สิจับไว้ไว้บ่มีเลยบ่
ลองขึ้นไปเบิ่งข้างเทิงจ้ะ
ไปหมดแล้ว
ไปโรงพยาบาล
จับก่อนปีใหม่นี่
ไปส่งหมดแล้ว
หมู่บ้านเขาจับได้150 โล
ส่งเอาเหย
เขาไปส่งเบิดแล้ว
ถึงหมดแล้ว
เออ
จับเมื่อวาน
โอ้
ที่ไม่กินไม่ก็อยากขาย กินแล้วจ้า นอกบ่ต้องจม
ก็
เนี่ย
เอาเบอร์ไว้ติเดียวเวลาจับก็โทรไปก็ได้ผุนเลยล้างปีใหม่ผุนเลยละเล่าผุนเลย
เวลากิจงบานเมากินมาเออคือมันจงออยเบอร์คือมันที่ลิงว่าก็เออเอออยู่เบอร์ทุกท่าน
ก็อยากได้เลย
กิจงบานเมา
คือจังมันเลยมาเดินทาง บันแม่มันเริ่มแห้งแล้ว
เขาเลยไม่ให้
ที่จะมันออย
โอ้ยเองกูเคยไปอยู่กูเคยมันเด้ง
บ่ อาบับยาตุ่ม อาแม่
อาโก้เองนะ
บ่ เอาหนูเริ่มต้นบ่
พี่ก่อนเหรอ
เราเจ้าเลยบ่
อืม
กำลังแบบสิแกแห้งนะเขาก็ต้องไว้ให้แกแห้งนะ
มันต้องแกมันถึงจะสวยเนาะ
แต่ว่าอยากได้ตอนนี้หลาย400โล บ่ ไปหาทางใดก็บ่ได้
หาอยู่ใส่นอกบัดทีนี้เขาจับเมื่อวานก่อนนี่เอง
เขาไม่ไงนุ่น
บ่ไปเบิ่งอยู่หนองเขียน
ฮะ
หนองเขียน
น้องเขียนบ่
แม่นเขามีเลี้ยงอยู่วะเนาะ
มีอยู่มั้ง
น้องเขียนก็เลี้ยงน้องเขียนบ้านค่ายเขาก็เลี้ยงหลาย
มันเลี้ยงมาถือช่วงอะมันเลยจับว่าท่าน
แต่ว่าหลายแต่คนออกบ่ทัน
เออตามอน
แมน
บ่ทัน
มันหนาหนาวนะมากะบ่ถือก็อยากจับคือกันเลยนะ
มันออกบ่ทันปีใหม่
จ้ะ มันขายดีเด้ปีใหม่
ของผมก็มีแต่มันสิออกมกรา
น่าเห็นบ่
น่ะมันบ่สะมานี่กันเนาะมันช่วงนี้เขาก็หากันเต็มอยู่
เออ หลังปีใหม่
ไปจังใดเดี๋ยวสิโทรบอกใครจับเดี๋ยวสิโทรบอก
ครับครับ
แต่พูดไปแล้วเราก็วางเราก็ไอ้นี่ก่อนได้เนี่ยว่าเราจะจับช่วงไหน
จ้า
อันเนี้ยมันกำหนดได้แต่ว่าอันเนี้ยมันหน้าหนาวมันเลยออกปีกช้า
มัน3 เดือนตัวนี้
อืม